ทดสอบตรวจสอบโดยใช้หลังมือนะครับแล้วก็จุดไฟดูดูจุดไฟติด เปลวไฟก็เกิดเกิดเป็นเปลวไฟ เข้าใจไหม ดังนั้น เปลวไฟแบบไหนดู แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้เบาไป เบาไป เบาไป มากขึ้นมากขึ้นมันก็แรงแรง เกิดการเผาไหม้ลุกไหม้กับอากาศภายนอกนะครับดังนั้น เราต้องปรับเปลวปรับวาล์วนี้ก่อนเข้าใจไหม ดังนั้นเป็นแบบไหนดู ปลายเปลวไหวๆแบบนี้ครับปลายเปลวไหวๆวาล์วนี้วาล์วเดียวนะ ปรับเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องไปยุ่งกับวาล์วนี้เลยประมาณนี้นะครับไหวๆโอเคไหมครับอย่าไปโดนอย่าไปสัมผัสถ้าโดนสัมผัสเปลวมันก็จะเปลี่ยนความร้อนก็จะเปลี่ยนโอเคไหมครับ ได้เสร็จปุ๊บแบบนี้ จบวาล์วนี้นะก็มาวาล์วนี้เราก็ค่อยๆช้าๆย้ำนะครับไปช้าๆเพราะว่ามันมาจากแก๊สมา ในสายเข้าใจไหมครับต้องค่อยๆปรับปรับช้าๆดูดู เปลวเปลวก็ค่อยเปลี่ยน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  เป็นเปลว สี นวลนวลใสๆแบบนี้ เข้าใจไหม คนตั้งเปลวเนี่ย ก้มมองแบบนี้ จะนวลนวลใสๆแก่ๆหน่อยนะถ้าเรียกว่าก็คือเปลว oxidizing neutral ยังไม่ถึง oxidizing เข้าใจไหมครับเขาเรียกเปลวกลางแก่ๆนะครับดังนั้นเราก็มาทำการตรวจสอบทดสอบโดยการปรับวาล์วนี้ตัดนะครับวาล์วนี้ตัดดูก่อนตรวจสอบก่อน ใช้ได้ไหมแบบนี้ใช้ไม่ได้ เปลวเห็นไหมครับเปลวเปลวหลุดออกมาเงี้ยใช้ไม่ได้ เราก็ต้องมาปรับใหม่ดูดู มันต้องเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ ไฟจะนิ่งเลย เลี้ยวแหลมมีเสียงแล้วก็เลี้ยวแหลมแบบนี้ เข้าใจไหมครับ ถ้าได้แบบนี้แล้วเราก็มาให้มันอยู่ตรงกลางดูดูดูนะจำไว้นะจำไว้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมครับเสร็จปุ๊บ เราก็มาทำการอุ่นชิ้นงานค่อยๆอุ่นช้าๆเข้าใจไหมครับช้าๆเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้ เรื่อยๆไม่ไปไวถ้าไปไวเลยเนี่ยมันจะดังเข้าใจไหมครับดังแล้วเกิดความตกใจตกใจเสร็จมือเราไปโดนตรงนู้นอันตราย ช้าๆแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆช้าๆช้าๆช้าๆขูนะครับไม่หลุดชิ้นงานไม่หลุดออกจากชิ้นงานนะครับไม่หลุดไม่ไม่หลุดแบบนี้นะไม่ไม่ได้นะครับ ก็คือแค่ตรงนี้พอแล้วก็ย้อนกลับมา